สำหรับคำถามนะครับที่พบบ่อยนะครับ เวลาลูกค้าทักเข้ามาสอบถามนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ก็จะมักจะถามนะครับในเรื่องของการดูเพศไก่ต๊อกนะครับว่าดูยังไงนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการดูเพศของไก่ต๊อกนะครับ ว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ ดูจากลักษณะเราดูกันแบบไหนนะครับผม สำหรับลักษณะของเพศเมียนะครับ จะมีติ่งที่จะงอยปากนะครับ ที่มีลักษณะแบนเรียบนะครับ และก็มีหงอนนะครับที่อยู่บนหัวนะครับ มีลักษณะเล็กและก็ งอโค้งงอไปด้านหลังครับผม ลักษณะตามนี้เลยครับ สำหรับไก่ต๊อกเพศผู้นะครับผมก็ดู สองจุดเหมือนกันนะครับ ตัวผู้นะครับเขาจะมีติ่งตรงจะงอยปากนะครับ ที่ใหญ่กว่าตัวเมียนะครับ แล้วก็มีลักษณะสีสันที่สดมีสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็โก่ไปด้านหน้านะครับผมแล้วก็ หงอนด้านบนหัวเขานะครับ จะมีลักษณะใหญ่กว่าเพศเมียครับ แล้วก็มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการสังเกตนะครับ ก็คือการ ฟังด้วยเสียงร้องครับผมจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ครับผมถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเสียงของตัวเมียครับผม นี่ก็เป็นวิธีการดูเพศของไก่ต๊อกนะครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ที่มีการเลี้ยงไก่ต๊อกอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปสังเกตดูว่า ไก่ต๊อกของท่านนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ